จบการติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องฟ้าพยับและวงเวียนหัวใจเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ นัตถิพยาธิสโมริปุ ไม่มีศัตรูใดยิ่งใหญ่กว่าความเจ็บป่วย
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพความสวยงามใต้ท้องทะเลบริเวณเกาะไหหลำของจีนครับตอนนี้กำลังมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงจากเกาะที่อยู่ห่างไกลและด้อยพัฒนาให้กลายเป็นศูนย์กลางเรื่องการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวในระดับนานาชาติในอนาคตรวมถึงมีเป้าหมายพัฒนาพลังงานใต้ท้องทะเลและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆด้วยเราไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ